เสื้อยึดยึด
สองสามสี่
สวยสวยสวยยึดนะ ตัวนี้ยึดนะ ตัวนี้ยึดนะ
เอาคมเพชรไหมอยู่อยู่กับคมเพชรดีกว่าเพราะเมื่อกี้คมเพชรอยู่กับพระจันทร์ฉายไปแล้ว
ก็ได้แล้ว
เออ
เออสลับ
เมื่อกี้ผมเพชรบอกเหมือนมีอะไรคมๆอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเล็กกว่าเนี่ยเล็กกว่าเนี่ย
เฮ้ยหำเหรอ
เอออ่ะโอเคอ่ะนับตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมไม่ได้ฉายคลองถึงบุรีสอร์ทหรือว่าพีเคแสนชัยมวยยิมครับผม
ครับผมนี่ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
คู่ชกคมเพชรเรา
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สามหันหน้าไปดูน้องเขาหน่อยน้องเขาหน้าแข็งเลย
ห่างไกลรอยยิ้มห่างไกลรอยยิ้ม
สามปอนด์มีผลไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ทราบครับผมต้องมากันโมทีครับ
อ่า นะครับ ในชีวิตเคยต่อให้ใครถึงสามปอนด์ไหม
หลายครั้งอยู่ครับแต่จำไม่ได้แล้วพี่
หลายครั้งอยู่นะครับผมแล้วเรื่องการต่อน้ำหนักไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ก็คงไม่น่าจะใช่แล้วเพราะว่ามันในระยะหกเจ็ดปีนั้นก็ไม่เคยได้ต่อยน้ำหนักเท่า
เออแต่ก็ถือว่าได้ชกในเวทตัวเองว่ะร้อยยี่สิบ
ก็มี weight ตัวเองบ้างไม่ weight ตัวเองบ้างครับแล้วแต่
อืมแล้ววันนี้ร้อยยี่สิบเป็นไงครับ
ก็มันก็อยู่ใน weight ตัวเองแล้วแต่มันก็เหนื่อยครับเพราะว่า
แต่มันก็เหนื่อยนะเพราะคู่ชก
ร้อยยี่สิบปอนด์เราไม่ได้ทำมาหลายหลายปีอยู่
ครับผม ก็ตั้งแต่ชกมวยสากลก็ปล่อยใหญ่เหมือนกัน
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เออขนาดสากลยังปล่อยใหญ่เลยขนาดมวยไทยร้อยยี่สิบ
เห็นบอกว่า มีโครงการเนี่ยมาต่อยร้อยสิบแปดจริงป่ะ
ใช่ครับผม
อืม
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาครับ
อ๋อต่อยสากล
ใช่ครับ
ก็ถือโอกาสทำน้ำหนักลงมาพอดี
ครับก็ตอนเสร็จก็ได้พักประมาณสามวันก็ต้องคุมหนักต่อ
จากการศึกษาคมเพชรแล้วเนี่ยอาวุธอะไรของเขาน่ากลัวบ้างครับพระจันทร์ฉาย
ก็มีลูกครับ ก็ประมาทน้องเขาไม่ได้เพราะน้องมวยแข็งแกร่งแล้วก็ได้ชกมวยไทยอาชีพต่อเนื่อง มันไม่เหมือนผมมันเหมือนผมผมมันเดี๋ยวไปนู่นไปนี่บ้างครับสากลบ้างมวยไทยบ้างอะไรครับ
สับสนไหมชกสากลบ้างชกมวยไทยบ้าง
ก็ ไม่ครับผมอยู่ที่การฟิตซ้อมครับแล้วก็การที่เราเตรียมตัว ถ้าไฟต์นี้เราอย่างไฟต์นี้ต่อยมวยไทยก็เต็มมวยไทยเต็มตัวแล้วครับแล้วก็ค่อยไฟต์หน้าก็สากลอาชีพก็คือสากลอาชีพเต็มตัวแล้ว
รู้สึกว่ามันขัดไหมเวลาเราจากต่อยเป้าต่อยสากลใช่ไหมต่อยเป้าอย่างเดียวพอปรับมาซ้อมมวยไทยเตะปงเตะเป้ามันมันช้าลงหรือมันอืดลงไหม
ไม่ครับผมไม่
ไม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีผลเลย ในอดีตก็ไม่เคยเจอน้องเขา
ไม่เคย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 ประกบเจอครั้งครับแล้วผมเป็นไส้ติ่งครับ
ครับผมอ่ะดูฟอร์มช่วงหลังน้องเขานี่
ผมกลัวกลัวน้องเขาไส้ติ่งแตก
เออเออใช่ใช่เคยประกบรอบหนึ่ง
เออ ใช่ใช่แต่ก็พะแคล้วคลาดกันไป
รอบรอบนั้นประกบน้ำหนักเท่าไหร่จำได้ไหม
รอบนั้นก็ที่ว่าหายไปจากสมัครเล่นมั้งครับ แล้วกลับมาว่าจะมาต่อยแล้วก็เป็นไส้ติ่งครับ
เออแต่รอบนั้นไม่ได้ต่อถึงสามปอนด์
ตอนนั้นหนักเท่าอะครับ
น้ำหนักเท่าด้วย
เอาแล้วกัน
ใช่ครับ
โอ้แต่รอบนี้สามปอนด์นะ
เพราะว่าตอนนั้นน้องเขาสิบแปดสิบเก้าไฟต์ยังไม่แพ้ใคร
อืมอืม
เออสดมาก
แต่คือเขามาแทนวันนี้ ดูว่าจะมีผลไหม
ก็ ก็ไม่น่าจะใช้คำว่าแทนเพราะว่าเขาก็มีรายการอยู่แล้วเหมือนกันครับเขาต้องซ้อมซ้อมเตรียมตัวรอไว้แล้วมัน
อ่า เราก็ทราบอยู่นะว่าเขามีรายการอยู่แล้ว
ใช่ครับเขามีรายการน้องเขามีรายการแล้วเขาต้องซ้อมเตรียมตัวอยู่แล้วเหมือนกันครับส่วนเราก็
อืม
เออ
ซ้อมตลอดครับเพราะว่า
ครับ
เรามีรายการต่อเนื่องวันที่สามเอ็ดเราก็หยุดซ้อมไม่ได้เลย
อืม นะคือถ้าไม่ดีจริงนี่เขาก็คงไม่กล้ามารับเราเนอะนะครับผมอ้าว
ใช่ครับ
อ่ะบอกอะไรแฟนๆบ้างพระจันทร์ฉาย
ก็วันนี้
ฝากให้ดีๆเมียคนไหนคนไหนต้องแบ่งล็อกให้ถูก
ไม่เป็นไรมีห้าหกคนแล้วก็คล้ายๆกับรถถังกันแล้ว
เอาเราคนจังหวัด
ก็เป็นคนกรุงเทพครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ยี่สิบห้าเข้ายี่สิบหก
อ่าไปปล่อยกิโลครับ
หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดถนัดซ้ายหรือขวา
เป็นมวยขวาครับ
มวยขวาสูงร้อย
หกสิบสามครับ
หกสิบสามค่าตัวนี่เท่าไหร่
ค่าตัวล่าสุดหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เอาฝากพี่น้องชาวกรุงเทพฝั่งธนหน่อย
ก็ ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ FC ของจันฉายก็ FC ของค่ายมวยพีเคครับ แล้วก็เด็กฝั่งธนทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกับผมนะครับวันนี้ครับ มาร่วมให้กำลังใจศึกอาวันยูฟ่ากันเยอะนะครับ ที่เวทีมวยตะวันนานะครับผม
ครับผม
ตรงข้ามกับโค้ชสิงห์นะครับที่ว่านักมวยนักมวยน่าจะรู้จักกันดีครับตรงนี้
ครับ อันนั้น
ผมว่านักมวยต้องรู้จักกันดีนะก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพระจันทร์ฉายแล้วก็ก้าวหน้าพีเคแต่แชมป์ยิมกันด้วยนะครับผม
อันนี้ ครับขอบคุณครับ